สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการบางบัวทองก้าวหน้าค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอีกเช่นเคยค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปติดตามผลงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะ ภายใต้การบริหารงานโดยนายวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง ที่ท่านมีนโยบายปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำประปา กล้องวงจรปิด ถนนหนทางต่างๆนะคะ รวมไปถึงระบบการวางท่อระบายน้ำนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองให้มีมาตรฐานมีความอยู่ดีมีสุขค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาดูอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะ ได้จัดทำขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะ นั่นคือการซ่อมเสริมผิวถนนนะคะ ในซอยเคหะหนึ่งแล้วก็สองนะคะ เป็นระยะทางนะคะ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านนี้นะคะก็คือท่านรองนายกนะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองค่ะ คุณสมโภชเสถียรมนนะคะ ค่ะท่านคะอยากจะสอบถามความเป็นมาของถนนเส้นนี้นะคะ ก่อนที่จะได้ดำเนินการก่อสร้างอะ
ครับ เมื่อก่อนก็ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมาก เพราะว่าเป็นถนนทางเป็นขรุเป็นขะมาก ตอนนี้ทางอบตก็ได้ นำผู้รับเหมามาดำเนินการสร้างให้ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนนะฮะแต่ช่วงนี้ก็การสัญจรก็ลำบากหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าทางมันคับแคบทางถนนใหญ่ก็เข้ามาออกทางบัวทองธานีเงี้ย
อืม อืม
ก็ได้ก็ ต้องได้ได้รับความเดือดร้อนนิดหน่อยอ่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณท่านมากนะคะ
ครับ
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะไปสอบถามความคิดเห็นของชาวบ้านกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูก
ค่ะ
คือว่าถนนมันก็ขรุขระนะลูก แต่อันตรายอะไรก็ไม่มีเกิดขึ้นหรอก ก็ไปได้เรื่อยๆนะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้มาทำก็คือว่ามันก็ดีขึ้น แต่ขอลูกระนาดหน่อยนะ
<laughs>
น้ำเรื่องน้ำท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำมันไม่สะดวกอะ่ะ ตรงเนี้ยน้ำมันจะไหลลงช้าเวลาฝนตกเนี่ย มันจะลงช้ากับเพื่อนเลยเนี่ย ระหว่างนี้ไปเลย
นะที่มันต่ำเนี่ย คุณธรรมดานี่ก็หนักอยู่แล้วไง
อืม
แล้วคุณจอยจากข้างหน้าเข้ามาอีกนะถ้าเที่ยวเนี้ยผมเนี่ยพอ พอฝนตกปั๊บเนี่ยจะขึ้นมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บดำปึ๊ดเลยเที่ยวเที่ยวนี้ก็หนักกว่าเก่า
อืม
ก็คือว่าลูกเล็กเด็กแดงมันเยอะค่ะ จะได้สะดวกสบายคือว่าเด็กเล็กมันจะได้เดิน ไปมาได้สะดวกค่ะซิ่งกันเยอะแยะ ไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่รถเล็กมันก็ซิ่งพอๆกันเนี่ยอันตรายกับเด็กค่ะ
มันก็ช่วยได้นะ เพราะว่า มันก็จะถนนมันก็จะดีขึ้นนะนะแต่
ค่ะ
อย่าให้รถวิ่งไวเป็นใช้ได้
อืม
เพราะว่าลูกเด็กเล็กแดงเยอะวิ่งนะมันเป็นซอยเล็ก ๆ อย่างเงี้ย เด็กมันวิ่งเล่นนะช่วงเย็นเนี้ยเด็กจะเยอะมาก เพราะว่าถนนนี้มันทะลุออกไปตรงนู้นมันเป็นทางลัด และเข้าเข้าทางลัดใช่ไหมจะออกมาข้างใน มันก็จะวิ่งกันไวไง เราก็เนี่ยเป็นห่วงเรื่องรถวิ่งไว แต่ถนนน่ะเขาทำอย่างเงี้ยดีแล้ว
ช่างน่ะเขาไม่มีปัญหาอะไรก็มีแต่คนที่ใช้ถนนเนี่ยมีปัญหากับช่างอยู่เรื่อยเลย
พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดว่าจะได้รับความสะดวกสบายในการใช้ท้องถนนเนี่ยมากขนาดไหนคะ
<laughs> ค่ะ ก็ได้สะดวกสบายค่ะ ก็ดีขึ้นน่ะ ป้าคิดว่าเต็มร้อยค่ะ
และโครงการนี้นะคะ ท่านวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์ท่านก็ได้ลงมาดูตรวจสอบงานด้วยตัวของท่านเองด้วยค่ะ